อยู่ข้างเราตลอด
ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่มีแม่อย่างเงี้ยผมว่าผมแบบ ล้มทีลุกไม่ขึ้นเลยนะแบบใช่
เออเออเออ
หลายๆครั้งเงี้ยครับ
อืม
ก็ขอบคุณแม่มาก
ค่ะขอบคุณแม่เสร็จแล้วฝากเด็กๆรุ่นนี้หน่อยสิ
แล้วก็ ฝาก น้องๆนะครับ
อืม
ก็ ไม่มีอะไรมากขอให้ อย่าลืมคุณพ่อคุณแม่นะถ้าเราโตไปปุ๊บอย่าลืมว่าวันนี้พ่อแม่พาเรามางานนี้เขาใส่ใจเราขนาดไหนเขาแบบพาเรามาสถานที่แบบดีๆอย่างนี้ต้องการให้เราได้สิ่งดีๆที่สุดเสมออย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ วันหนึ่งก็คือผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี้ยแบบโตขึ้นไปต้องเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแน่นอนเพราะว่าครอบครัวอบอุ่นอย่างนี้นะครับ
อืม
ขอให้ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแบบว่าใครชอบอะไรชอบดนตรีชอบกีฬาชอบอยากเป็นหมออยากเป็นนางพยาบาลอยากเป็นมอไซค์รับจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็ก็ได้ได้แบบคือใครอยากเป็นอะไรขอให้ได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วกันแล้วก็อย่าลืมคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นพอครับ
อืม ครับอ้าวปรบมือให้กับน้องkao แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนอ่ะตอนนี้เออในฐา